ไอ้หนุ่มเอาอะไรบ้างนะปากหนามเอ็นแก้วเนาะ กับม้ามโอเคป่ะโอเค เอ็งซื้อไปทำอะไรเนี่ย ซื้อไปกินเหรอเอ้าเอ็งกวนตีนพี่แล้วเนี่ย อันนี้ <laughs> เอ็งกวนตีนพี่ใช่ไหมเนี่ย เอาร้อยหนึ่งเหรอ โอเคโอเค ปากหนามเนาะแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอพี่ช่างให้น้องก่อน เอ็นแก้วหน่อยเนาะเอ็นแก้วฝั่งนู้นที่ขึ้นมาใหม่เลยอ่าใส่มาให้ได้ร้อยอีก ตอนนี้เก้าสิบละใส่อีกชิ้นหนึ่ง อ่ามันร้อยสองบาทแล้วเห็นยังหนุ่ม เดี๋ยวลำยองจัดให้โบ อ่ะร้อยสิบสี่แล้วเอาร้อยเดียวโอเคเนาะ เปรี้ยวเนาะ เอาเปรี้ยวนะตำเลยไหมหรือว่ายังไงดี เอ็นแก้ว ชิ้นไหนมันใหญ่บอกนะตัดแบ่งได้เอ็นกงเอ็นแก้วก็แบ่งได้ทุกอย่างเลย โอ้หอมมากเลยเหรอ
สามร้อยยี่สิบ
<laughs> หอมมากเลยเหรอ โอ้โหแน่นอนจริงๆสายตาแกที่ถึงมากเลยหนู <laughs> อ่ะเลือกได้เลยนะจ๊ะต้มในวัวจับไปเปื่อยใหม่ๆเลย เปรี้ยวเนาะ เปรี้ยวเผ็ดเค็มหวาน ฮะ
เอาขมนะครับ
เฮ้ยเอารวมไปมันต้องแยกอย่างใดอย่างหนึ่งรส
อันนี้เอาร้อยหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
เผ็ดเปรี้ยวขมครับ
เผ็ดเปรี้ยวขม ไม่ได้มันต้องขมก็ขมเลยเปรี้ยวก็เปรี้ยวเลย
เอาเอาเผ็ดครับ
เอาเผ็ดเผ็ดอย่างเดียว
เอาแบบเปรี้ยวให้เอาน้ำจิ้มขมให้น้องแก
อ่ะเอางี้น้ำต้มเปรี้ยว น้ำจิ้มขม เนื้อ โอเคป่ะร้อยเดียวนะไอ้หนุ่มขอบคุณมากพี่แถมให้แล้วนะเออกินให้อร่อยเดี๋ยวทีละเจ้าเนาะมาเจ้านี้ก่อน
เอาร้อยหนึ่งนะคะ
อ่าร้อยหนึ่งนะ แป๊บนึง โอเค ร้อยเดียวโอเคเนาะแถมไปเหมือนเหมือนกับน้องเขาเลย ไปเรียกวากีบได้เลยนะจ๊ะนายวัวไปเปื่อยเลย โอ้โห บิน ใส่ไปเลย ไม่น่าตัดออกเลยเนาะแถมไปเลยก็จบแล้ว
แถมแถมเลยเนาะ
<laughs> โอเค เอาร้อยเดียว ใส่ถุงไซส์ใหญ่หน่อยผมชอบหลุด
น้ำจิ้มเปรี้ยวเหมือนกันกับเด็กคนนั้นเด้อ
อ่าเป็นน้ำขมน้ำเปรี้ยวน้ำจิ้มขม
จ้าจ้า
โอเค
น้ำต้มทำไงคะ ขมนะคะ
ต้มไหมจ้าต้มในวัวจับไปเปื่อยเลย
เดี๋ยวเอาน้ำนัวไปอีกถุงนึงนะคะ
อ่า น้ำต้มเปรี้ยวเนื้อน้ำจิ้มขม โอเคร้อยเดียวขอบคุณครับ อันนี้เนาะศูนย์บาทนะรึบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดบาทแม่เอาเท่าไหร่ดี ร้อยห้าสิบเนาะ
เอาเอาเอาเหลือเอา
อ่าอ่าร้อยเจ็ดสิบสองร้อยห้าสิบหอมไหมหนูหอมไหม หอมเลยเหรอเฮ้ยไอ้หนูนี่อยู่เป็น <laughs> เอาเยอะๆเลยใช่ไหม แวะเลือกแวะคีบได้เลยนะจ๊ะนายวัวไปเปื่อยเลย ขออนุญาตด้วยนะช้าหน่อยนะ
ด้านนี้ได้จ้า สองร้อยเก้าสิบค่ะหันไหมจ๊ะ
โอเคหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
แป๊บนึงนะคะ
น้ำต้มปรุงยังไงดีครับแม่ ได้เลย น้ำต้มขมหน่อยจ้า ไอ้หนูปรุงน้ำก็ได้เดี๋ยวพี่หั่น แวะเรียกแวะคีบได้นะจ๊ะในวัวไปเปื่อยเลย เดี๋ยวรอน้ำจิ้มไอ้รอน้ำต้มแป๊บหนึ่งนะ มา ตอนนี้ราคาอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบหก สองร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไม่มีย่อยเหรอ มีย่อยไหม มีอีกไหม
ไม่มี อันนี้เท่าไหร่จ๊ะจ่ายตังค์
หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ตอนแปดร้อยห้าสิบ
พี่งมให้เพื่อนอันนี้ก่อนได้ไหมอันนี้ช่างแล้ว
ไปไปทางไหนดี สองร้อยเจ็ดสิบ
เอาเอานั่นออกโคนนะ บ่นะเออ
สองร้อยสิบแปดเอาสองร้อย
เลือกเลยจ้า
โอเคสองร้อยบาท ลดเลยไม่ต้องต่อรองเลยลดอย่างเดียว เมียไม่มาด้วยวันนี้เราบันเทิงกูแล้ว
ได้ยินอยู่นะ
ฮะ
ได้ยินอยู่นะ
มันโทรมาเหรอ
ใช่
มันอยู่ไหน ห่าเอ้ย
ขายรถเลย
ขนาดมันไม่มามันยังโทรกล้องมา สองร้อยบาทจ้ะ อันนี้ปรุงน้ำยังไงดี
เอาคมมันละ
ปรุงขมจ้ะ เรียบร้อย น้ำต้มขมจ้ะ อันนี้ปรุงน้ำต้มไงดีพี่ ขมนะ ต้มไหมจ้าต้มหน่อยวัวจับไปเปื่อยเลย ได้เลย
อะไรเราไปหั่นเอง
ร้อยสาม มีแรกหน้าไปพี่พี่จะหั่น
แกบอกว่าไม่หัก
โอเค สองร้อยแปดสิบบาท โอเคอยู่เนาะ สองร้อยแปดสิบ รอนานสุด อ่ะ นับมาเลยหนูช่องไหนก็ได้ รอนานสุด แนมไปเลยไปหั่นเองใช่ไหม น้ำต้มผมสองถุงเนาะ โอเค ขอโทษทีนะช้าหน่อยนะ เนี่ยแหละที่เป็นเหตุที่ให้ผมต้องหาเมียเพิ่ม เหนื่อยถ้ามีเมียเพิ่มผมจะไม่เหนื่อยเลยนะ
โดนเท่าไหร่จ๊ะ
อ่ะ
สาม
สาม ครับผมรับห้าร้อยทอนสามร้อย ถ้าผมได้เมียเพิ่มนะผมจะไม่ดื้อไม่ซนเลย จะตั้งใจทำงาน <laughs> ผม สอง น้ำจิ้ม สอง สองร้อย แปดสิบทอนยี่สิบ ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ย